ขอโทษนะคะหนูไม่เคยไปออกรายการไหนเลยถึงเรื่องความรักกับผู้ชายคนนี้ที่นี่เป็นที่แรกหรือเปล่าคะ
ที่แรกค่ะอาจารย์ใช
เหรอคะคุณผู้ชม่เจ้าค่ะพวกเราได้รับเกียรตินะคะจากน้องอุ้ม ลักขณาค่ะมาพูดเพราะจริงๆแล้วของแบบนี้อืมมาพูดเสร็จเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีก็จะกลายเป็นอะไรอีกใช่ไหมคะมันก็ไม่ใช่ว่าอยากผู้หญิงอ่ะมีอะไรดีๆก็จะได้มาโพธนาอีกสองวันเปลี่ยนอีกแล้ว
จริงค่ะ ถูกหนูเลือกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามาออกปุ๊บผ่านไปเลิกกันคนก็มานั่งสมน้ำหน้าถูกไหมคะแต่ว่านี่เป็น่
เออ เออใช
รายการคนดังนั่งเคลียร์ไงก็เลยต้องมา
ไอ้หนูนี่ก็ฉลาดนะคะเพราะเป็นรายการเดียวที่คนเลิกกันมาออกรายการเราออกกันได้ไม่นานหรอกค่ะแป๊บเดียวหาใหม่ได้ดีกว่าเดิมหมดเลย
<laughs> อ๋อเหรอคะ
รายการนี้มีมนต์ค่ะอีที่เลิกกันนะคะตบตีราวีกันสุดฤทธิ์พอมาลงจากเก้าอี้นี้ไปหาผัวใหม่ได้เป็นแถวเลยค่ะ
ค่ะ ถึงว่าล่ะหนูได้ใหม่ทันทีเลยเนี่ย
อ้ายตายจริงเหรอคะนั่นแหละสิคะมีแต่พิธีกรเท่านั้นนะคะหาไม่ได้เลยนะคะเพราะดูแรงตลอดหนูคะผู้ชายคนนี้หนูไปเอามาจากไหนคะ
<laughs> ค่ะ เอ่อโลกกลมมากค่ะอาจารย์คือหนูกับเขาอ่ะไม่มีทางที่จะได้เจอกันรู้จักกันเลย
เดี๋ยวค่ะ
แต่ว่าต้องเท้าความก่อนว่า
ค่ะ
คือเขาเนี่ยอ่าอยู่ภูเก็ตเป็นคนภูเก็ตใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนเขาเป็นแฟนคลับหนูอะค่ะ
ค่ะ
คือเขาตาม Instagram หนูมานานแล้ว
อื ม
เหมือนชื่นชอบดารานักแสดงคนนี้ แต่ก็แค่ follow ไว้ดูไว้แบบเออดาราคนนี้ชอบอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอหลังจากนั้นไม่นานหนูอะก็โพสต์รูปว่าไปอยู่ภูเก็ตกับจียอนไปเที่ยวภูเก็ตกันกับจียอนนะคะชมยอนชมพู่ใช่
อืม เซตเดียวกัน
แล้วก็เขาก็มาคอมเมนต์ในรูปหนูบอกว่าว่างๆมาเที่ยวร้านคอมิกส์นะคะคือเขาเปิดเป็นร้านอาหารกึ่งผับอะไรเงี้ยกึ่งบาร์ค่ะแล้วก็เขาก็เลยมาคอมเมนต์แต่ว่าหนูอะไม่ได้สนใจ
อืม อืม
ไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเขาโพสต์คือแค่อ่านลิงก์เนี่ยเพราะคนคอมเมนต์เยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็มาเที่ยวภูเก็ตวันหนึ่งจนกระทั่งเพื่อนของเขาซึ่งเป็นผู้กำกับหนังเรื่องน้ำตาลแดงที่หนูเล่น
ค่ะ
ค่ะเป็นเพื่อนสนิทเขาสมัยประถมผู้หญิงค่ะชื่อเอมเอมแล้วเอกแฟนหนูเนี่ยค่ะเขาก็เลยโทรหาเอมบอกว่าเฮ้ยอุ้มมาภูเก็ตชวนมาเที่ยวที่ร้านหน่อย <laughs> เอมเขาก็เลยโทรมาหาหนูก็แบบเฮ้ยอยู่ภูเก็ตเหรอเออมาเที่ยวกันไม่ได้เจอกันนานหลายปีแล้วหนูบอกเออได้ได้ได้ก็เลยมีโอกาสได้ไปที่ร้านเขาค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ก็ ใช่ค่ะ
ถ้างั้นก็หลังจากเลิกกับคนเก่านานไหมคะถึงจะมาเจอคนนี้
ครึ่งปีค่ะ
อ๋อครึ่งปีนะคะอู้ตายแล้วมีแต่คนเขาเมาว่าเลิกกับคนนี้ปุ๊บก็สวมคนใหม่ทันทีตกลงไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะคือก่อนหน้าที่จะที่จะจะเจอคนนี้ค่ะหนูก็มีโอกาสได้เดทกับผู้ชายคนอื่นบ้างนะคะคือได้คุยได้เรียนรู้ได้แต่มันไม่มีใคร
อ๋อ อ๋อ
work มันก็เลิกคุยกันไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอคะ อ๋อก็แสดงว่าหนูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่โดนมนต์สะกดของรายการเรานานมากเพราะคนอื่นไม่เกินเจ็ดวันเขาได้ผัวใหม่กันหมดเลย
เจ็ดวันเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าผู้ชายคนนี้ที่เลือกมานี่ก็ได้ของดีจริงนะคะสักมังกรมังกือรอบตัวไปหมดเลยบัลเลอร์เลยเหรอคะใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
ใหญ่ค่ะ
อ้ายตายดูรูปหน่อยสิคะ
หมายถึง หมายถึงรอยสักใหญ่
อร่อยสักใหญ่ขอดูหน่อยได้ไหมคะมีรูปไว้น่ะ
อันนั้นแค่แขนนะคะแต่ว่าหัวมังกรอยู่ตรงหน้าอก
โอ้แม่เจ้าหนวดเฟิ้มเลยนะคะ
ใช
นี่เช้าตื่นขึ้นมาหนูไม่ต้องใช้แปรงสีฟันเลย
่
หนูบีบยาสีฟันใส่ตรงเคราแล้วหนูก็เอาฟันไปสีสีสีได้เลยนะคะเนี่ยตายแล้วอู้
หนูชอบ bad boy ค่ะหนูชอบคนที่ลุคแบบดู
หล่อ
bad boy นี่คือวันแรกที่เจอกันค่ะ
หนูคะ มันหล่อล่ำ
ที่หนูไปเที่ยวร้านเขาแล้วก็เขาขอถ่ายรูป
มันหล่อล่ำบึกกันขนาดนั้นเลยเหรอ หนูไม่กลัวหรอกค่ะพี่ว่ามันดูใหญ่น่ากลัวไปนิดนึงนะ
หนูชอบผู้ชายตัวใหญ่ค่ะอาจารย์
อ๋อเหรอคะ
ใช่
อืมตายแล้วดูดูสิสากเสกเลอะไปหมดเลยอ่ะใช่สเปคเลยเหรอคะแบบเนี้ย
สเปคค่ะ
หนูเห็นเขาแวบแรกหนูวอนเลยหรือเปล่าคะ <laughs> ไม่ค่ะพี่ถามเพราะว่าปกติเราก็จะคุยกันแบบเออใช่ว่าพอเห็นปุ๊บแบบ ไม่ได้อ่ะ
คือตอนนี้ที่เจอกันครั้งแรกหนูก็แบบอุ้ย อุ้ยสเปคอะ
อ่ะใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะคือ
พวกกระเทยเขาบอกว่าไงมาเห็นปุ๊บกูฟินเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบพูดกันแบบนี้เธอเห็นปุ๊บใช่เลยใช่ไหม
เห็นแล้วก็แบบอุ้ยสเปคก็หนูก็บอกบอกเพื่อนที่ที่พาไปอะค่ะบอกเอมว่าแบบเฮ้ยเธอเอ้ยเอมเอมนี่สเปคฉันเลยอะไรเงี้ยมีแฟนหรือเปล่าก็คือเขาเพิ่งเลิกกับแฟนค่ะเพิ่งเลิกกับแฟนได้ไม่กี่วันนะคะ
ค่ะ เคลียร์คนเก่าให้หนูเสร็จเลยนะ
ก็เขาบอกว่าก่อนที่เขาเจอหนูค่ะคือเขามีปัญหาเรื่องแฟนเก่าเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีปัญหานู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยไปทำบุญทำบุญถวายโลงศพตอนเช้าตกกลางคืนมาก็เจอหนู
อื ม โอ้แม่เจ้าตายแล้วมันจังหวะเหมาะเมถ้างั้นตอนนี้หนูก็กล้าพูดกับใครต่อใครใช่ไหมคะว่าเขาเป็นเป็นแฟนนะคะ
มันจังหวะเหมาะค่ะ เขาเป็นแฟนค่ะ
ว้ายตายหนูออกรับแบบสุดเสียงเลยนะคะเขาเป็นแฟนค่ะ
แฟนไม่ใช่สามีนี่คะแฟนก็คือแฟนสามีก็คือสามีหนูไม่ชอบคนที่แบบ ทำไมต้องแอ๊บอ่ะคือถ้าช่วงคบหาดูใจกันน่ะหนูก็ยอมรับว่ายังไม่ได้เป็นแฟนคือเราแค่คุยกันเฉยๆถูกไหมคะแต่ถ้าเมื่อวันหนึ่งเราตกลงว่าโอเคเราคบกันนะเราเป็นแฟนกันนะ
เออใช่ อืม อืม
ก็ไม่ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องแอ๊บหรือว่าต้องปิดว่ายังไม่มีแฟนหรือว่าโสดอะไรเงี้ย
คนในวงการบันเทิงเขาก็เมาส์มอยกันนะคะอุ้ยตายเที่ยวนี้นะคะหนูออกโรงขึ้นมาแล้วก็ได้ของดีมากผู้ชายคนนี้รวยมากเขาเรียกว่าเป็นไหนหัวใช่ไหม
คนที่นั่นก็เรียกเขาในหัวอะไรเงี้ย
ใช่สิก็มีอันจะกินทำธุรกิจซะใหญ่โตเรียกว่าเป็นเซเลบของเกาะนั้นทีเดียวนะหนูลงไปหนูก็กระดังกระหึ่มเลยไปหยิบเอาชิ้นงามไปเลยแน่ใจเหรอเป็นของดีจริงอะ
ดีจริงไม่ดีจริงอันนี้หนูว่าอนาคตมันต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆค่ะคือปัจจุบันในที่ดูอะมันโอเค
หรอ เหรอคะเออขอโทษนะคะโอ้อืมขนาดหนูคบคนดีๆแบบนี้ทุกคนเขาก็ยังหาว่าหนูมีอาเสี่ยเลี้ยงเลยตกลงมันคืออะไรกันแล้วยิ่งอีเที่ยวนี้นะคะขับรถเบนซ์ป้ายแดงโฉบไปโฉบมาเขาก็หาว่าหนูไปอ่อยอาเสี่ยซื้อให้อีกเวรกรรมของหนูทำไมหนูมีแต่ข่าวคนมองหนูติดลบเรื่อยเลยล่ะคะน้องโอม
อืม อืม นั่นน่ะสิคะหนูเจออย่างนี้มาตลอดเวลาที่ผ่านมาค่ะด้วยด้วยหน้าที่การงานของหนูเป็นบทเซ็กซี่มั้งคะแล้วคนก็คิดว่าผู้หญิงเซ็กซี่จะต้องแรงจะต้องแบบ
อืม
มันแบบเหมือนไม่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 รักนวลสงวนตัวแล้วก็ไม่มีการให้เกียรติตัวเองคิดว่าการที่ได้เงินมาง่ายๆมันก็จบจะไม่ชีวิตหนูลำบากมากนะคะกว่าหนูจะมีทุกวันนี้ได้หนูหนูไม่ได้เกิดมาจากครอบครัวที่มีฐานะหนูเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่ได้มีอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วหนูสู้มาทุกวันนี้ได้ด้วยตัวเองกว่าจะมีรถคันนี้ได้หนูทำงานในวงการมาสิบปีนะคะสิบกว่าปีหนูก็ไม่ได้แบบหายไปเลยจากวงการคือหนูก็ยังมีงานต่อเนื่องตลอดเรื่อยๆก็เก็บหอมรอมริบไว้เรื่อยๆค่อยๆเก็บเพราะมันคือความฝันนะคะมันคือความฝันว่าวันหนึ่งที่หนูพร้อมหนูอยากจะมี
อื ม อืม
เอส แอล เค หนูชอบรถแบบนี้มากแล้วก็คิดว่า
อืม
ทำไมฉันจะไม่มีปัญญาหาได้ด้วยตัวเองในเมื่อหนูก็มีงานมีแรงมีกำลังพอเพราะฉะนั้นก็เลยเก็บเงินแล้วก็ซื้อด้วยตัวเองอะค่ะไม่ไปดูได้เลยเอกสารทุกอย่างมีครบหมดค่ะว่าหนูซื้อเองทุกอย่างเป็นเงินของหนูเองหนูซื้อสดด้วย
โอ้ทำงานแทบตายเพิ่งจะได้รถมาคันเดียว
อืม
ถ้าขายไอ้นั่นจริงๆป่านนี้ต้องไม่ซื้อคันเดียวหรอก
ป่านนี้หนูก็ไม่ต้องทำงานแล้วค่ะหนูก็มี พอชหนูมีเฟอร์รารี่หนูก็มีบ้านหลังแบบเป็นร้อยล้านแถวแอร์เมสตลอดเวลาถูกไหมคะ
ใช่ อย่างอุ้มจะไม่มีสิทธิ์เหรอหลอกใครก็แป๊บเดียวก็ได้ทั้งนั้นใช่ไหมคะ
<laughs> ถ้าหนูทำนะคะ
แต่เราไม่ทำเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะด้วยความสามารถของตัวเองค่ะโอเคค่ะอาจารย์ถามนิดนึงนะคะที่เขามาว่าหนูมีอาเซียเลี้ยงอาเซียเลี้ยงก็คือในหัวคนนี้หรือเปล่าคะเนี่ยเดียนชักสงสัย
ใช่ค่ะ ไม่ได้เลี้ยงเขาเขาไม่เลี้ยงหนูค่ะคือเขาก็มีหน้าที่การงานของเขาแล้วก็แต่ว่ามันเป็นเรื่องของการดูแลในเรื่องเวลาที่หนูจะต้องเดินทางไปเจอเขาอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะ support เขาก็เป็นคน support เรื่องตั๋ว
อืม วันนั้นหนูไปภูเก็ตหนูไปกันกี่คน
อุ้ยหลายคนเลยค่ะ
มีจียอนไปด้วย
มีจียอนมีชมพู่มีแฟนชมพู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะคะจียอนก็ยังไม่มีสามี
คะ ยังไม่มีค่ะ
ชมพู่ก็ทำท่าจะแต่งเดี๋ยวเคลียร์กันต่อในช่วงหน้าแต่หนูด้วยสามคนแล้วหนูไม่โดนเพื่อนขัดขาแย่งแล้วดักตบกดหัวมึงอย่ากูเองมึงอย่ากูเองอะไรอย่างนี้ไม่มีหรอ
<laughs> ค่ะ คนละสเปคกันค่ะ
หรอ
เอ
จียอนก็ไม่ได้ชอบแบบนี้ใช่ไหม
อ จียอนเขาไม่ได้ชอบแบบนี้ค่ะ
เขาชอบผู้ชายเรียบๆเล็กๆน่ารักน่ารักเหมือนกระเป๋าใช่ไหมคะ
เขา
เหมือนมือถือ
<laughs> เขาชอบผู้ชายแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยอะไรเงี้ยค่ะดูแบบ
เหรอคะส่วนชมพู่ล่ะ
ชมพู่อะค่ะเขามีแฟนอยู่แล้วไงคะแฟนเขาไปด้วยวันนั้นอืม
อ๋อ อ๋อก็เลยอดเลยหมดสิทธิ์
<laughs> ของหนู
ตายแล้วค่ะของหนูใครอย่ายุ่ง ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด